สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันกับ EP ที่ 7 แล้วนะคะ EP นี้นะคะ จะเป็นการสอนใช้ overlay หรือว่าสติกเกอร์นั่นเอง ซึ่งวิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายแบบ ให้เลือก แล้วตองก็จะสอนวิธีการโหลดวิธีการใช้ต่างๆนะคะ ว่าแต่จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิด kinemaster ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกขนาดที่ต้องการนะ อย่างอันนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอ นี่นะคะ เราจะใช้คลิปนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ ตัว overlay เนี่ย ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็คือสติกเกอร์นั่นเอง เราก็ไปที่ layer นะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์จะเป็นรูปวงกลมพับ แล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงกลาง คลิกเข้าไปเลย ก็จะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ ที่เราได้โหลดทิ้งไว้นะ เราจะยกตัวอย่างสมมติเป็นอันนี้กล่องคำพูด คลิกเลยค่ะ มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะปรับสีปรับขนาดก็คลิกไปที่กล่องคำพูดนี้นะคะ ให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ปรับเลย จางหาย อันนี้คือการเฟดเข้านะคะ อันนี้เฟดออก ก็คือตอนออกจะเป็นยังไง อันนี้เลื่อนลงมา ความทึบแสงค่ะ ก็คือความเข้มความจางของกล่องคำพูดนี้ ถ้าอยากให้มันสั้น ก็ลากสีเหลืองนะคะ ตามที่เราต้องการ ลองกดเล่นดูนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ถ้าอยากให้ยาวก็ปรับให้ยาว อยากให้ขนาดเล็กลง ดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้นะคะ คลิก ค้างไว้แล้วก็ลากเข้าไป ส่วนตรงนี้หมุนค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อย ถ้าอยากเพิ่มสติกเกอร์อีกก็กดไปที่ layer ค่ะ สติกเกอร์ที่เดิมเลย ก็จะมีให้เราเลือกอย่างหลากหลายนะคะ อย่างอันนี้ลอง อันนี้จะเป็นกรอบมาเลยนะ นี่นะคะ รูปภาพเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ ถ้าทุกคนเห็นว่ามันซ้อนกันอยู่ ก็ลากออกมา แต่ถ้าไม่อยากได้แล้ว คลิกที่นี่ให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ไปที่ถังขยะ ชึบหายไปแล้ว นี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าการใช้สติกเกอร์เนี่ยก็คือง่ายมาก แล้วถ้าเกิดอยากได้สติกเกอร์เพิ่มต้องไปที่ไหน ตามมาที่ร้านค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกได้เลย เจ้าตัวสติกเกอร์นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิม มีให้เลือกนะคะ เป็นลายเส้นอย่าง action เฉลิมฉลอง ตกแต่ง แต่ตองว่าที่ทุกคนน่าจะได้ใช้เยอะที่สุดก็คงจะเป็นกรอบนะคะ เวลาถ่าย vlog ถ่ายคลิปอะไรน่ารักน่ารัก ก็คือมีให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ แล้วก็ครอบคลุมและที่สำคัญเนี่ยเขาจะอัปเดตอยู่ตลอดนะคะ สมมุติว่าเราโหลดไปแล้วอ่ะ เราเข้าไปเช็คอีก มันก็จะมีอันใหม่มาเรื่อยๆ สมมติว่าเราชอบอันนี้ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วกดที่ดาวน์โหลด ติดตั้งแล้วก็กดปิดนะ ปิดเสร็จแล้วมาที่ layer เหมือนเดิม สติกเกอร์ค่ะ แล้วสิ่งที่เราโหลดก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะแบ่งนะคะ เป็นหลายแบบให้เราเลือก อย่างสมมติว่าเราเลือกอันนี้ละกัน นี่มาแล้วน่ารักมากเลย ก็กดไปที่นี้นะคะ ให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ปรับขนาด หมุนได้ ปรับได้ ย้ายตำแหน่งได้ ความทึบก็ปรับได้นะคะ เป็นไงคะทุกคนง่ายมากเลยการใช้ overlay หรือว่าสติกเกอร์เนี่ย แล้วนอกจากนั้นนะคะ การใช้ overlay หรือว่าสติกเกอร์เนี่ย ก็ยังสามารถนำไปใช้ประกอบเป็นภาพปกของ YouTube หรือว่า Facebook ได้อีกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ตองจะมาสอนทุกคนเอง อย่าลืมติดตามนะคะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ